รู้ไหมว่าน้ำลายของเรามีประโยชน์อย่างไร
อะไร
น้ำลายจะช่วยให้ปากของเราชุ่มชื่น และคลุกเคล้าย่อยอาหารในช่วงเริ่มต้นกินอาหาร
ซึ่งเป็นอาหาร
ยิ่งกินอาหารรสจัด ร่างกายจะผลิตน้ำลายออกมามาก
ซึ่ง
ยิ่งมีมาก
มีความรู้สึก
จะทำให้เรามีความรู้สึกอยากอาหาร
และเพลิดเพลิน
อร่อยและเพลิดเพลินในการกินมากขึ้น แต่เป็นตลกร้ายสำหรับคนถูกฉายแสงที่บริเวณช่องปาก เพราะต่อมน้ำลายบริเวณนั้นจะถูกทำลายหรือเสียหายไปเป็นจำนวนมาก
หายไปเป็นจำนวนมาก
ทำให้การผลิตน้ำลายเพื่อมาหล่อเลี้ยงให้ความชุ่มชื่นของปากหมดไป
ลงปาก
ช่องปากจะแห้งผาก
จะให้
ส่งผลให้การกลืนอาหารลำบาก
ลำบาก
การรับรู้รสชาติอาหารลดลง เบื่ออาหารหมอที่ฉายแสงจะบอกว่า
เบื่อ แสง
อวัยวะที่ถูกเผาผลาญจะเกิดความเสียหายไปเช่นเดียวกับเซลล์มะเร็ง
เช่นเดียว
ไม่มีวันที่จะฟื้นฟูกลับมาได้
รู้สึกแบบไม่ได้
ผมถูกถามจากผู้ป่วยด้วยกัน
ผู้ป่วยด้วยกัน
ถามว่าเมื่อไหร่น้ำลายจะมา มีโอกาสไหม
แบบนั้น
จากประสบการณ์ของผมในฐานะคนป่วยคนหนึ่ง ช่วง 2-3 ปีแรก ก็เป็นไปตามที่หมอบอกคือ ไม่มีน้ำลาย
ภายใน
ภายในปากจะบอบบางมาก เป็นแผล ฟันจะผุง่าย และหลุดร่วงทรมาน แทบหมดกำลังใจ
ใจแต่
แต่ผมก็พยายามดูแลตัวเองให้ถูกวิธี ซึ่งบางครั้ง
อาจจะ
อาจจะต้องใช้น้ำลายเทียมช่วยบ้าง
เพื่อ
เพื่อบรรเทาความเจ็บปวด ผมมีความเชื่อว่าร่างกายสามารถฟื้นฟูกลับมาได้
แต่มันต้องใช้
แต่มันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรจนในที่สุดก็เป็นความจริง
นะ
ขณะนี้ผ่านมา 16 ปีแล้ว
น้ำลายของผม
น้ำลายของผมก็เริ่มมาจนเกือบเป็นปกติ
เริ่มทำให้มัน
จึงขอให้คนที่มีอาการไม่มีน้ำลาย เพราะถูกฉายแสงอย่างผม
ถูกใช้ แสงอดทน
มีกำลังใจ อดทน และต่อสู้ต่อไป
เพื่อใช้
อย่าท้อถอยและช่วยแชร์เรื่องนี้ออกไปเพื่อเป็นบุญกุศลเสริมให้เราหายเจ็บไข้ได้เร็ว
เพื่อ